สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมมิกนะฮะจาก MigFarm Yard Channel เช่นเดิมนะฮะ ก็พอดีแบบลูกเนาะโกนผมไฟมันไม่ใช่พอดีหรอกนานละ ก็ลูกโกนผมไฟใครมีลูกหลานโกนผมไฟก็คงรู้นะเขาจะเอาพวก อัญชันนะ อัญชันดอกอัญชันไปบดๆแล้วมาทาอะไรพวกนี้ทาคิ้วทาหัว แต่พอผมอ่านคุณสมบัติของอัญชันแล้วผมก็ต้องตะลึงนะฮะ ผมตะลึงยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะสมบัติมันเยอะมากนะฮะ วันนี้เรามาพูดเรื่องอัญชันกันเองนะฮะ เราพูดกันใน4หัวข้อนะฮะ1ข้อมูลทางพฤกษศาสตร์2ประโยชน์ของอัญชันนะฮะ3ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลจากงานวิจัย4ก็คือข้อควรระวังนะ ข้อ1ก่อนมาดูหัวข้อแรกกันก่อนข้อมูลทางพฤกษศาสตร์นะฮะอัญชันหรือ butterfly pea นะฮะชื่อภาษาอังกฤษเขามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Clitoria ternatea นะฮะ ก็ใครรู้ชื่อวิทยาศาสตร์ Clitoris รู้คงรู้จักนะฮะมันคงลักษณะมันคล้ายๆกันนะฮะจัดอยู่ในวง Fabaceae นะฮะก็จะ วงเดียวกับพวกถั่วลันเตานะฮะถั่วแระนะฮะแล้วก็ถั่วพูนะฮะ ก็ลักษณะเป็นพืชไม้เลื้อยล้มลุกนะฮะที่บ้านใครมีก็จะเห็นว่ามันจะเลื้อยตามต้นไม้ต่างๆหรือไม่ก็เสาบ้าน สามารถพบได้ในที่ป่าโล่งแจ้งนะฮะในกึ่งร่มนะฮะแล้วก็พวกป่าเบญจพรรณนะฮะพบได้ตั้งแต่พื้นล่างจนไปจนถึงภูเขาป่าดิบเขาสูงเลยนะสรุปคือพบได้ในทุกระดับพื้นผิวเลยนะตั้งแต่ พื้นระดับน้ำทะเลไปจนถึงพื้นภูเขาเนาะ ในต่างประเทศพบในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะเอเชียใต้แล้วก็หมู่เกาะแปซิฟิกก็ยังมีเลยนะฮะ หัวข้อที่2นะครับประโยชน์ของอัญชันนะฮะ ส่วนใหญ่ก็ จะใช้ดอกนะที่เรารู้กันอยู่ ทำเครื่องสำอางหรือใช้เป็นสีผสมอาหารหรือเครื่องดื่มแต่แท้จริงแล้วใช้ได้ประโยชน์ทั้งต้นเลยนะฮะโดยส่วนรากเนี่ย เอาประโยชน์เกี่ยวกับตานะฮะเอาทำยาหยอดตานะฮะแก้เจ็บตาตาฟางบำรุงตานะฮะ แล้วก็เอามาเกี่ยวกับเรื่องของฟันได้ด้วยนะฮะผสมยาสีฟันแก้ปวดฟันได้ด้วยโอ้โหคุณสมบัติหลากหลายมาก แถมยังใช้ต้มดื่มได้ด้วยนะรากเนี่ยเอาเป็นยาระบายท้องขับปัสสาวะแก้ปัสสาวะพิการ ดอกนะฮะ เอามาตำเนาะอย่างที่เรารู้นะฮะเอามาบดตำนะฮะแก้ฟกช้ำได้มาพอกได้นะแก้แมลงสัตว์กัดต่อย แถมยังเอามาสระผมได้ด้วยแก้ผมร่วงได้ด้วยนะฮะเมล็ดนะฮะใช้กินเป็นยาระบายท้องนะฮะ นอกจากนี้ในต่างประเทศเนาะตามตำราอายุรเวทของพวกอินเดียนะของอินเดียจะเกี่ยวกับการบำรุงสมองซะมากกว่านะฮะโดยการนำส่วนรากและเมล็ดนะฮะในการบำรุงร่างกายบำรุงสมองและบำรุงความจำนะฮะในแถบอเมริกาก็มีรายงานการใช้น้ำต้มจากส่วนรากและดอกร่วมกันเนี่ยบำรุงโลหิต แล้วก็ส่วนเมล็ดเนี่ยใช้เป็นยาระบายเช่นกันนะฮะขับปัสสาวะขับพยาธิได้ด้วยนะฮะ หัวข้อที่3นะฮะข้อมูลจากงานวิจัยนะฮะ มีการทดลองในสัตว์ทดลองนะฮะสารสกัด ของอัญชันเนี่ยมีฤทธิ์กระตุ้นการเรียนรู้และความจำว้าว เราได้ยากระตุ้นความจำแล้วนะฮะ ช่วยคลายเครียดคลายกังวลโอ้เดี๋ยวนี้คนเป็นเยอะนะฮะอาการเครียดจากโควิดและการตกงานอะไรพวกนี้ น่าเศร้านะโควิดเนี่ย คาดเดาไม่ถูก มีฤทธิ์ช่วยในการนอนหลับด้วยโอ้นอนหลับง่ายขึ้นอีกต่างหากลดระดับน้ำตาลในเลือดโอ้โหคนเบาหวานนี่ชอบแน่นอน แก้ไข้แก้ปวดแล้วก็ต้านการอักเสบได้ด้วยนะฮะ ส่วนแล้วก็มีการวิจัยในงานด้านเครื่องสำอางนะฮะก็คือสารสกัดเอทานอลจากดอก อัญชันเนี่ยมีฤทธิ์กระตุ้นการงอกของเส้นขนนะฮะของหนูนะฮะโอ้น่าสนใจนะฮะใครหัวล้านหัวผมร่วงอะไรเงี้ย นอกจากนี้ยังมีฤทธิ์กระตุ้นการทำงานของเอนไซม์ไทโรซิเนสนะฮะซึ่งเกี่ยวกับกระบวนการสร้างเซลล์เม็ด สีเมลานินว้าว ผมดกแล้วก็ยังดำด้วยนะฮะผมดกดำเลยนะฮะใช้พวกอัญชันเนี่ย สารสกัดเอทานอลจากดอกอัญชันเนี่ยยังแบบ เป็นส่วนประกอบของพวกเจลบำรุงรอบดวงตานะ ก็มีเพราะว่ามันมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเนาะ แต่ก็อย่างว่าที่พูดมาเป็นงานวิจัยในระดับสัตว์ทดลองนะไม่มีการวิจัยในคนนะ ซึ่งถ้า เราวิจัยในคนได้แล้วดีๆเนี่ยเราอาจจะส่งออกได้เลยเนาะ น่าสนใจมากข้อ4ข้อควรระวังนะมันก็มีข้อควรระวังนะไม่ใช่ว่าประโยชน์เยอะขนาดนี้ ก็ระมัดระวังในผู้ที่แบบ รับประทานยาพวกละลายลิ่มเลือดอยู่เช่นวอร์ฟารินหรือแอสไพรินเพราะว่า มันมีฤทธิ์ต้านการ เกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือดนะมันมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าเทอร์นาทิน D1 นะฮะ ซึ่งแน่นอนมันจะไปเสริมฤทธิ์พวกแอสไพรินวอร์ฟารินทำให้เลือด ออกง่ายขึ้นนะฮะอันตรายนะครับก็ต้องระมัดระวังในผู้ที่ทานยา ละลายลิ่มเลือดหรือว่าต้านป้องกันการแข็งตัวของเลือดอะไรพวกนี้ก็ระวังนะครับระวังเป็นพิเศษเนาะ แต่ถ้าทานนิดๆหน่อยๆคงไม่เป็นไรแต่ถ้าทานเยอะ ดื่มเป็นแทนน้ำอย่างเงี้ยดื่มน้ำเป็นชันแทนน้ำเปล่าอะไรก็ต้องระวังนะ ข้อควรระวังในการใช้ยาถ้าใช้ในกรณีแบบใช้ภายนอกเนาะเช่นเอามาทานู่นทานี้ก็ระวังในผู้ที่แพ้ ดอกไม้ชนิดต่างๆเนาะ ถ้าไม่แพ้ก็เอาไปลองใช้ได้นะครับ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากฟาร์มาซีมหิดลเช่นเดิมนะครับผมแหล่งเดิมนะ น่าสนใจมากนะฮะขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไปแล้วครับสวัสดีครับ